คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้รับบำนาญนะครับ จะรับเป็นบำเหน็จชราภาพทำอย่างไรนะครับ ทำยังไงดี นะครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลยที่หลายท่านก็ถามมา เพราะนั้นต้องเอามาทวนกันหน่อยละนะครับ กันลืมนะสำหรับหลายท่านนะครับที่ยังงงๆอยู่ เนื่องจากณปัจจุบันนะครับ เรายังไม่มีตัวบทกฎหมายนะครับ กฎกระทรวงที่ออกมาว่าให้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่านะครับจะรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องใช้เงื่อนไขเดิมนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ ในกรณีชราภาพในส่วนของสิทธิบำนาญชราภาพนะครับ ก็คือจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน นะครับ ไม่ว่าระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะครับ รวมเลยนะ เมื่ออายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แล้วก็ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงคุณได้บำนาญแน่นอนแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่คุณจ่ายเงินสมทบไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์หรือเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายคุณได้รับเป็นบำเหน็จชราภาพแน่นอนนะครับเพราะนั้นยังใช้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขเดิมอยู่เนื่องจากสามขอนะครับทวนกันเล็กน้อยสามขอเนี่ยมันยังไม่ผ่านนะครับสามขอที่สำนักงานประกันสังคมถ้าคุณเข้าไปที่ แอท เอส เอส โอ ไทยของประกันสังคมนะครับ และคุณก็เข้าไป อสอบถามเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเนื่องมาจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนหรือสามขอ สามขอได้แก่ขอเลือกนะครับขอคืนขอกู้ขอเลือกคือให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนซึ่งได้รับสิทธิ์เป็นบำนาญเนี่ย นะครับบำนาญชราภาพสามารถเลือกรับเป็นบำเหน็จก็ได้หรือเป็นบำนาญเช่นเดิมก็ได้นะครับก็คือเลือกได้นั่นเอง ข้อสองขอคืนในกรณีเกิดพิบัติภัยอันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนหรือซึ่ง มีเงินสมทบกรณีชราภาพสามารถขอรับเงินชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนเพื่อบรรเทา พิบัติภัยในช่วงเวลานั้น สาม ขอกู้การนำเงินชราภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันทางการเงินเพื่อทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคมได้นี่คือสามขอซึ่งมันยังไม่ออกมามาตราสามขอเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพขอเลือกขอคืนขอกู้ขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ประชุมตรวจพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับเสร็จแล้วโดยสำนักงานประกันสังคมได้แจ้งยืนยันร่างกฎหมายไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับอยู่ในคณะรัฐมนตรีจะได้ยืนยันร่างและเสนอเข้าที่ประชุมต่อสภาผู้แทนราษฎรตามขั้นตอนต่อไปนะครับนี่คือข้อมูลจากกองกฎหมายของสำนักงานประกันสังคมนั่นเองซึ่ง สภานะครับตอนนี้เรายังไม่ได้สภาใหม่เพราะ พอเราได้สภาใหม่แล้วเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้นะครับที่เขาเตรียมพร้อมมาแล้วมันก็สามารถยื่นได้เลย ซึ่งถ้า เขาอนุมัติเห็นชอบนะครับแน่นอนมันก็สามารถที่จะออกมาเป็นตัว ตัวร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมได้นะครับแล้วก็ออกใช้งานก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเงื่อนไขณวันที่มีการออกร่างแล้วนะครับณตอนนี้ มัน อัปเดตได้แค่นี้จริงๆข้อมูลมีแค่นี้เพราะนั้นณตอนนี้คือ อยังไม่สามารถเลือกนะครับ รับเป็นเงินก้อนหรือบำเหน็จได้นะครับก็ต้องรับเป็นสิทธิประโยชน์บำนาญถ้าคุณไปยื่นนะครับ เพราะนั้น ก็ต้องเข้าใจหน่อยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวพันกับตัว บทกฎหมายอะไรพวกร่างพวกนี้แหละนะครับเพราะนั้น มันทำอะไรไม่ได้นะก็ลองดูนะครับ สำหรับใครที่รออยู่หรือวางแผนผมว่าไอ้สามขอเนี่ยมันเป็น เท่าที่ดูนะเอาจากที่เราดูเนี่ยมันมองมันมองว่าเป็นเรื่อง ที่มันผ่านได้อยู่แล้วล่ะนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยตามความคิดเห็นส่วนตัวนะมันเป็นเรื่องที่ผ่านได้อยู่แล้วล่ะเพราะเป็นเป็นเรื่องเอ่อพื้นๆเนี่ย เราเป็นผู้ประกันตนใช่ไหมแล้วก็เงินเรามันไปสมทบ ไอ้ตัวก้อนนั้นนะมันมันคือเงินเรานั่นแหละนะครับที่วันหนึ่ง ถ้าเรา เองที่เป็นเจ้าของเงินก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากได้บำเหน็จหรือบำนาญนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเลือกได้ ถูกไหมอ่าถ้ามองในมุมนี้มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะเลือกได้ถามว่าทำไม นะครับ ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับวิถีชีวิตมันไม่เหมือนกันบางคนอ่ะอยากรับเป็นบำนาญเพราะว่าไม่อยากทำอะไรแล้วแล้วก็รับเป็นบำนาญทีละเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับทีละ เดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไปเดือนละกี่พันก็ว่าไปอันนั้นพอใจแต่สำหรับอีกบางคนที่หวังเป็นบำเหน็จเนี่ยเพราะเขาอยากได้เงินก้อนไปต่อยอด นะครับประเด็นอื่นๆนะไปต่อยอดทำธุรกิจขนาดเล็กในการประกอบอาชีพหลังเกษียณนะครับคือไม่ไปทำงานประจำและไปขายนู่นขายนี่เล็กๆน้อยๆแต่มันไม่มีเงินทุนอ่ะบางทีมันไม่มีเงินทุนไอ้เงินตัวนี้มันก็ อาจจะเอาไปเสริมได้นะครับเพื่อสร้างรายได้อะไรแบบนี้แต่แน่นอนที่เขากำหนดมาเป็นแบบนี้ โดยพื้นฐานเดิมนะครับเป็นความตั้งใจดีของประกันสังคมที่อยากจะ มีอยากจะให้ผู้ประกันตนทุกคนน่ะนะครับมีวิถีชีวิตที่ดีในยามเกษียณคืออย่างน้อยเกษียณแล้วมีเงินบำนาญจากประกันสังคมช่วยดูแลช่วย support ช่วยเจือจุน นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์ของเขามันทำให้เขาถึงมีการบังคับ ว่า ส่งมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน ต้องได้เฉพาะบำนาญเท่านั้นนะ นะครับเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเงินก้อนแล้วมันหมดไง นะครับแต่พอวิถีชีวิตเปลี่ยนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะแต่ละคนในเงิน บำนาญชราภาพแค่นี้มันอาจจะไม่พอจริงๆ คือ บางคนได้ สามพัน อย่างเงี้ยบางคนได้ สองพัน มันอาจจะไม่เพียงพอในการประกอบ ในการดำรงชีวิตจริงๆซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไปประกอบอาชีพอื่นๆซึ่ง ประกอบอาชีพอื่นๆดันไม่มีเงินอีกเนี่ยสมมตินะสมมติดันไม่มีเงินอีกคราวนี้แหละมันก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอาไปลงทุนแล้ว ผลลัพธ์ล่ะนะครับไอ้ หนี้สินที่คุณเอาไปลงทุนมันอาจจะสร้างหนี้ตอนแก่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันมี เงินที่ได้รับเป็นบำเหน็จนะครับเป็นเงินก้อน และเขาค่อยๆแบ่งเงินนะครับคือจัดสรรเองอ่ะผมเชื่อว่าคนอายุ อายุเท่านี้แล้วเนี่ยนะครับ ย่อมมีวุฒิภาวะ ที่สามารถบริหารจัดการเงินของตัวเองได้นะครับอย่างดีและมีประสิทธิภาพ เพราะนั้นเขาต้องยอมรับก่อนว่าเมื่อได้เป็นเงินก้อนแล้วถ้ามันหมดนะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรอีกแล้วนะเพราะนั้นเรามาระวังด้วยนะครับในเรื่องนี้เพราะนั้นเขาก็จะเอาเงินเนี่ยแหละแบ่งบางส่วนไปลงทุนอีกบางส่วนเก็บไว้กินหรือสำรองยามที่เมื่อลงทุนแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คาดคิดจะได้มีเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ดูแลบางคนก็จะแบ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับอลองดูแล้วแต่นะมัน ไม่มีผิดไม่ถูกหรอกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง เอ่อของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับก็ฝากไว้ ก่อนจากการเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม แอท เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้นะครับเพื่อเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับสิทธิประโยชน์มาตราสามสิบสาม สามเก้าสี่ศูนย์วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบการเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินและเงินสมทบต่างๆนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะสามารถเข้าไปดูได้นะว่ายอดเงินสมทบนะครับของคุณมันเท่าไหร่แล้วมันเป็นยังไงนะครับยอดเงินสมทบชราภาพอย่างเงี้ยของผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ไปไล่ดูได้ว่าคุณ สมทบในแต่ละปีนะครับสมทบเท่าไหร่นะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบคำถามให้นะครับ